จะวาดขอบโค้งนะคะ คนนี้เอว26นะคะเอว26เนี่ยใส่ขอบโค้งได้ไม่ค้ำค่ะแต่ถ้า เอวสัก35แล้วเนี่ยนะ ไม่ควรจะใส่ขอบโค้งค่ะคนใส่เขาจะเจ็บ เพราะว่าขอบโค้งเนี่ยข้างบนมันจะเล็กข้างล่างมันจะกว้างออกไง มันจะไม่กระชับอะสำหรับคนเอว35แล้วมันเขาจะเจ็บเวลาเขานั่งนะคะอันนี้เอว26จากผ้าแข็งเนี่ย ผ้าเคมีแข็ง ที่สำหรับทำขอบนะคะ เราแยกไว้เลยเคมีอันเนี้ย เราไว้สำหรับทำขอบโค้ง เคมีอีกอันนึงเราก็ไว้สำหรับทำขอบตรงนะคะจะได้ไม่สิ้นเปลืองแยกมันไปเลยค่ะซื้อมา อันนี้ เมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งเราก็เอามาพับครึ่งเนี่ยเราไว้สำหรับตัดขอบโค้งอย่างเดียวอันนี้มันมีแนวอยู่แล้วแต่ทีนี้จะสอนก็เลย จะทำแนวให้ใหม่นะคะ จากริมตรงนี้สันทบนะคะ เวลาเราจะหา เอาเอวเข้ามาก่อนเอวเข้า26ใช่ไหม เอว26ครึ่งหนึ่งของ26ก็คือ13นี่คือ13เราลากเส้นตรง เราลากเส้นตรงก่อนนะ พอจากเส้นตรงจุดนี้คือเอว26นะคะ13ข้างบน13ข้างล่างก็เป็น26ค่ะจากจุดนี้ เราก็ยกขึ้นไป อันนี้คือยกขึ้นไปนิ้วกระเบียดค่ะ คือถ้าต้องการโค้งมากก็ยกนิ้วกระเบียดถ้าไม่ต้องการโค้งมากก็นิ้วหนึ่ง นิ้วเดียวก็พอค่ะถ้านิ้วกระเบียดจะเยอะไป แล้วเราก็ตีโค้ง อย่างเงี้ย แล้วก็ความกว้างของขอบเราต้องการเท่าไหร่ล่ะจะ1นิ้วหรือจะ1นิ้วกระเบียดอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าคนตัวเล็กๆเอวเล็กๆ24 25เนี่ย ขอบใหญ่ใส่ได้ก็ไม่ค้ำค่ะแต่ถ้าคนเอว30ขึ้นไปแล้วเนี่ยใส่ขอบใหญ่เขาจะค้ำนะ เขาจะเจ็บเวลาเขานั่งอะค่ะ ทีนี้เราก็ตีโค้งไป เราก็จะได้ สร้างง่ายๆหัดทำแล้วมันก็จะง่ายค่ะ อันนี้คือเอว26นี่คือจุดนี้จุดนี้คือ26จุดนี้จะเล็กลง แต่เราใช้จุดนี้เป็นหลักนะคะอันนี้คือส่วนที่ยื่น ใช้จุดล่างเป็นหลักนะคะบางคนก็จะงงว่า ต้องใช้ข้างบนเป็นหลักหรือใช้ข้างล่างเป็นหลักเราจะใช้ข้างล่างเนี่ยเป็นหลักข้างบนเนี่ยมันจะเล็กลงเพื่อความกระชับค่ะ มันถึงเป็นขอบโค้งแล้วทีนี้เราก็ตัด อันนี้จะตัดเลยไปเลยเพราะว่าแผ่นนี้จะไว้สำหรับทำขอบโค้งอย่างเดียว ตรงนี้เราก็จะตัดทิ้ง ทีนี้ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ยขอบจะไม่เปลืองอันอย่างเงี้ยตัดอย่างเงี้ยเปลือง คือต้องการจะสาธิตให้ดูก็เลยสร้างโค้งใหม่ให้ดู ตรงนี้เราก็ตัดทิ้งไปค่ะ ก็จะได้ ความโค้ง โค้งมากก็จะโค้งมากเนี่ยมันใส่แล้วไม่สบายตัวเนี่ยอันนี้คือเส้นตรง อันนี้คือความโค้งของขอบ นะคะ เข้าใจนะโอเค